กู้แล้วครับพี่น้องเอ้ย ชาวสวน ชาวไร่มันทั้งหลาย นี่แหละครับ มันเขมรมันเข้ามา มีปัญหากัน เสียดายมันนะครับ ตันละ 1,000 ครับ ตันละ 1,000 พี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้าเลย มันมีแต่หัวใหญ่ๆ ตันละ 1,000 พี่น้องเอ้ย ตันละ 1,000 เบิ่งหัวมันพี่น้องเอ้ย เสียดายเด้ บ่อยากพากย์เลย มันมีแต่หัวใหญ่ๆ ได้ตันละ 1,000 พี่น้องเอ้ย ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาเด้อครับ เฮ้ย เกษตรกรไร่มัน นี่แหละครับ มันเขมรเข้ามาหลาย รัฐบาลแย่แฮง พี่น้องเอ้ย มันแต่บ่หัวกะคักพี่น้อง เบิ่งหัวมันครับ ขายังน้อยครับ ตันละ 1,000 พี่น้องเอ้ย จะได้เซาปลูกบ่ ค่าเช่าที่ก็ไร่ละ 2,000 กู้ออกนี่ก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะนี่ สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ครับ มันหัวใหญ่ๆ มันขวบเลยครับ รอแต่ราคาบ่ขึ้นจักเทื่อ สุดท้ายได้ขายตันละ 1,000 ครับพี่น้อง แบบนี้ยับเยิน เอาออกแล้วก็บ่รู้ว่าสิปลูกอีกบ่ครับ 10 กว่าไร่นี่ ขายมัน 2 ตันได้เงิน 2,000 ใส่สิค่าไถ ค่ารถขุด ค่าน้ำมัน เป็นตารวยบ่พี่น้อง คิดเอาเด้อครับ เลือกตั้งครั้งหน้า มีแต่หัวใหญ่ๆ เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่ละหัวครับ เสียดายมันแฮงครับพี่น้อง มัน 10 ไร่นี่จะรอแล้วรออีก คันบ่กู้ก็ฝนมาก็ มันก็สิปลูกบ่ได้ มันสิแล้งก่อน นี่ครับ มีแต่หัวใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องทางต่างจังหวัดเป็นจั่งใดครับ คอมเมนต์กันมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ผมเห็นหัวมันแล้วผมเสียดายราคาแฮงพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่ละหัว ยาวเป็น โอ้ คักแน่ มันแต่ละหัวนี่มีแต่คักๆ พี่น้อง พี่ เบิ่งความยาวครับ เบิ่ง แต่ราคานี่บ่รอดพี่น้อง จบเลยแบบนี้ อื้อหือ รัฐบาล เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง นี่แหละครับ ผลพวงมาจากมันเขมรเข้ามา รัฐบาลบริหารงานได้ย่ำแย่ที่สุด ฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้องครับ นั่นครับ 10 ไร่นี่จะเอาจั่งใดนี่ ไปขายมัน 2 ตันได้เงิน 2,000 ค่าน้ำมัน โอ้ย บ่คุ้ม